จังหวัดนนทบุรี ทนายโป้งชี้ผู้ถ่ายคลิปอาจมีความผิดทางคดีอาญาข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน จากกรณีมีผู้ใช้ Facebook โหลกแดง in the M โพสต์คลิประบุข้อความว่าถ้าทุกคนคิดแบบ นี้กฎจราจรก็คงไม่ต้องมี แต่พูดคำหยาบแถมยังกล้าลงคลิปประจานตัวเองอีก ต้องโง่ขนาดไหนมีคนบ่นด่า คนพวกนี้สงสัยซื้อใบขับขี่ มันไม่ได้นั่งอยู่ในรถหรอก ถ้านั่งตำรวจก็ต้องเคาะให้ขับออกไปแล้ว ไอ้ขยะ ล่าสุดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุบริเวณทางม้าลายใกล้เคียงกับเทศบาลบางบัวทอง อำเภอสโนลอยอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี พบที่เกิดเหตุเป็นบริเวณชุมชนบางบัวทองวิลล่าอยู่ใกล้แยกไฟแดงซึ่งมีรถสัญจรอยู่ตลอดเวลาบริเวณที่เกิดเหตุมีเส้นฟุตบาทสีขาวแดงและฟุตบาทเส้นสีขาวเหลืองสลับกันอยู่ตลอดทั้งเส้นถนน โดยเส้นขาวแดงส่วนใหญ่จะเป็นหัวโค้งหน้าซอยส่วนเส้นสีขาวเหลืองจะอยู่บริเวณข้างถนน จากการที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่ามีรถยนต์จอดในที่ห้ามจอดทับเส้นฟุตบาทขาวแดงส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มาจอดรถไม่นานแล้วก็ลงมาซื้อของ ส่วนเส้นฟุตบาทขาวเหลืองจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มาจอดรถแล้วนั่งรับประทานอาหารในร้าน จากการสอบถามนายแดงพ่อค้าร้านอร่อยกล้วยทอดเปิดเผยว่า ในส่วนที่มีภาพข่าวออกไปว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาล็อกล้อประชาชนที่จอดอยู่บริเวณริมถนนจอดทับทางม้าลายตนคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำหน้าที่อย่างถูกต้องแล้วทำตามกฎระเบียบวินัยจราจรซึ่งพื้นที่บริเวณนี้ตนขายของอยู่มีที่จอดรถเป็นเส้นฟุตบาทสีขาวเหลืองอยู่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สามารถจอดรถได้ชั่วคราวแต่ในภาพที่เป็นข่าวผู้ถ่ายได้ถ่ายคลิปไปจอดตรงทางม้าลายแล้วคงคิดว่าตัวเองถูกเลยมีปากเสียงกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งทางร้านเคยมีลูกค้าที่ถูกล็อกล้อเพราะร้านตนตั้งอยู่หน้าเส้นฟุตบาทขาวแดงขณะนี้ใครมาจอดก็จะเตือนให้ขยับรถไปจอดในที่ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังสำนักงานทนายความจิตอาสาอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเพื่อสอบถามข้อกฎหมายในกรณีดังกล่าวกับนายเกียรติคุณต้นยางหรือทนายโป้ง ประธานชมรมทนายความจิตอาสา ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า กฎหมายการจราจรเป็นกฎหมายเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองหรือเพื่อนร่วมถนน เพราะฉะนั้นกฎจราจรจึงเป็นกฎที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด จากการที่ดูคลิปชายผู้ก่อเหตุและถ่ายคลิปมีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรคือการจอดรถในที่ห้ามจอด จอดรถโดยทับเส้นทางม้าลาย เจ้าพนักงานตำรวจที่เป็นตำรวจจราจรก็ต้องมาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างถูกต้อง ผู้กระทำความผิดก็ต้องไปเสียค่าปรับหรือไปพบพนักงานสอบสวน ส่วนกรณีที่จะชี้แจงก็สามารถไปพบพนักงานสอบสวน ซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็จะมีดุลพินิจว่าจะปรับตามกฎหมายอย่างไร ซึ่งอยู่กับอำนาจของพนักงานสอบสวน ซึ่งสามารถปรับได้ตั้งแต่ สี่ร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท ซึ่งตามในคลิปนอกจากจะมีความผิดทางกฎจราจรแล้ว อาจผิดกฎหมายอาญาในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ซึ่งในคลิปมีการโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ สุดท้ายจึงฝากถึงประชาชนให้ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัด หากรู้ว่ามีความผิดก็ไปพบพนักงานสอบสวน หรือไปเสียค่าปรับตามกฎหมาย อย่าไปโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะอาจจะถูกแจ้งข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ล่าสุด กฎจราจรได้ออกใหม่ ซึ่งมีโทษปรับหนักกว่าเดิม จึงต้องเคารพกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
คุยงานอยู่ผมรู้ว่าผมเหยียบเส้นแดงผมถอยให้ได้คุณก็บอกสิครับว่าผมถอยได้อ่ะ คุณล็อกล้อผมทำไมเนี่ยก็บอกกัน หากินแค่นี้เหรอครับ ผมแค่คุยงานแป๊บเดียวก็ผมนั่งอยู่ในรถเนี่ยก็แค่บอกว่าเอ้ยขยับหน่อยได้ไหม แค่จอดคุยงานแป๊บเดียวนี่โอ้โหเกินไปแล้ว นี่เอาผมถ่ายไว้หมดแล้วผมถ่ายหมดเอาปลดล็อกปลดล็อกให้ผมเอาไปเอาไปเสร็จไป เอาไปเสร็จไป
คุณเปิดให้ผมดูดิ
ไปเสร็จไปเนี่ยไปเสร็จผมไปจ่ายแล้วผมเดินไปจ่ายแล้ว เพราะว่าไปรษณีย์มันก็อยู่แค่นี้เอง ผมอยู่ในรถกำลังคุยงานอยู่แค่ตักเตือนกันมันไม่ใช่ไง
ทั้งหมดนะครับคนจะอยู่ในรถก็ไม่อยู่ในรถนะครับตำรวจก็สามารถที่จะล็อกได้
แล้วแล้วแต่แล้วแต่ดุลพินิจตำรวจครับแต่ว่าเอาผมก็คุยในแง่ของผมแหละ
สี่หนึ่งห้านะครับจอดบน
อ่าผมถ่ายผมถ่ายผมถ่ายไปแล้วผมถ่ายไปแล้วผมถ่ายไปแล้วไม่เป็นไร
เรียบร้อยนะ
ครับแล้วก็ไอ้คันโน้นก็โอเคแหละมันอยู่เส้นขาวแดงผมเข้าใจเนี่ยคันเนี้ย เส้นขาวแดงเนี่ย น่ะคันเนี้ยเส้นขาวแดงโดนจับแน่นอนล็อกล้อโอเคถูกต้อง แล้วมันจะมีอีกคันหนึ่งนะครับ มันจะมีอีกคันหนึ่ง อ่ามันจะมีอีกคันหนึ่งผมเห็นเบนซ์จอดอยู่เส้นม้าลายเหมือนกันเดี๋ยวผมเดินไปถ่ายเลย อ่าผมอยากรู้มาตรฐานเหมือนกันเดี๋ยวผมเดินไปถ่ายนะครับ เขาจอดอยู่ม้าลายเหมือนกันแต่ทำไมคุณไม่ล็อกล้อเดี๋ยวผมเดินไปถ่ายนะครับ อ่าผมเดินไปเลยมันมันกี่มาตรฐานไม่รู้นะครับแต่ผมไม่ยอมแน่นอนนะครับ นี่ครับคันนี้ก็จอดเหมือนกัน ไม่โดน
เส้นเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับเฮีย
อ๋อมันก็ก็ปกติเขาก็มาทำทำทำตามหน้าที่เขาอะ รถที่มาจอด ขาวแดงเนี่ยเขาก็มาล็อกล้อมาเขียนใบสั่งอะไรแบบนี้แหละ
มามามาบ่อยไหมเห็นชาวบ้านบอกมาบ่อยไหม
อ๋อก็ก็ ก็ปกติแหละถ้าเขาผ่านมาเขาเห็นเขาก็ต้องทำตามหน้าที่เขาอะ
ที่ที่โดนคือขาวแดงใช่ไหมครับไม่ใช่ขาวเหลือง
ขาวแดงใช่ขาวเหลืองขาวเหลืองจอดได้อยู่แล้วเขาไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นขาวแดงเนี่ยขาวแดงทางม้าลายเนี่ยเขา
อืม
เขาก็ ล็อกล้อออกใบสั่งอยู่แล้ว
อืมเขาก็ต้องทำตามหน้าที่ของตำรวจใช่ไหม
ครับเขาทำตามหน้าที่เขาแหละ
อืมแล้วส่วนตัวพี่คิดคิดว่ายังไงกับคนที่มาจอดเส้นขาวแดงแล้วทีนี้มีการถ่ายลงโซเชียลด้วยอะครับ
อ๋อ มันก็มาแล้วแล้วแต่เขาว่าเขา คนที่มาจอดเขาก็ต้องดูอ่ะ เขาขับรถเขาก็ต้องดูว่ามันขาวแดงเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วมันจอดไม่ได้
มันผิดอยู่แล้วใช่ไหมขาวแดง
อ่า ใช่ไหม ไม่เข้าใจเขา เขาเอะอะโวยวายก็แบบเขาก็ไม่ไม่ยอมรับไงว่าเขาทำผิดอ่ะ ใช่ไหม
นี่เฮียเคยโดนไหมหรือใครลูกค้าอะไรเคยเคยโดนไหม
อ๋อมีบางทีเขา
ลูกค้า
บางที
ที่มาจอดซื้ออะ
แต่บางทีเขามาจอดตรงขาวแดงพวกผมก็บอกเขาแหละบอกว่าให้ขยับไปหน่อยไปที่ขาวเหลืองหน่อยถ้าเกิดจอดขาวแดงเดี๋ยวตำรวจมาล็อกล้อผมก็บอกเขาแบบนี้ไง
ขาวแดงเป็นหัวเลี้ยวหัวอะไรด้วย
อ่าทางตรงทางม้าลายหรืออะไรเงี้ยขาวแดงที่ช่วงเลี้ยว อย่างเงี้ย
แต่ขาวเหลืองก็ยังไม่มีใครโดนนะเขาก็
อ๋อขาวเหลืองไม่มีครับ ขาวขาวเหลืองเขาจะมาล็อกได้ไงอ่ะ แต่ป้ายรถเมล์ถ้าป้ายรถเมล์อย่างเงี้ยขาวเหลืองเขาก็เขาก็เอานะ เพราะว่ามันมันเป็นป้ายรถเมล์อ่ะ จะมาจอดไว้มันก็ไม่ได้
จากความรู้สึกของพี่ทนายเนี่ยที่มีรถเก๋งเนี่ยไปจอดทับทางม้าลาย แล้วโดนตำรวจล็อกล้อเนี่ย ในส่วนของพี่โป้งเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ครับในฐานะที่ผมเป็นนักกฎหมายนะครับจะใช้ความรู้สึกก็คงจะตอบยากเอาตอบเป็นข้อกฎหมายดีกว่าครับคือกฎหมายจราจรเนี่ยเป็นกฎหมายเพื่อความปลอดภัยคือปลอดภัยทั้งตัวเราเองปลอดภัยทั้งคนที่ร่วมใช้ถนนหนทางปลอดภัยทั้งด้านชีวิต ร่างกายแล้วก็ทรัพย์สินนะฮะเพราะฉะนั้น กฎจราจรเนี่ยกฎหมายจราจรเนี่ยเป็นกฎที่ต้องปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะฮะกรณีที่ผมดูจากคลิปแล้วเนี่ยนะฮะก็ถือว่า ชายคนนี้มีความผิดตามพรบจราจรนะฮะคือจอดรถในที่ห้ามจอดจอดรถไปทับเส้นทางม้าลายนะฮะเจ้าพนักงานตำรวจที่เป็นตำรวจจราจรเนี่ยเขาก็มาดำเนินการตามขั้นตอนวิธีทางของเขาอันนี้ก็ถือว่าปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะฮะประชาชนที่ทำผิดกฎหมายก็ต้องยอมรับว่าตัวเองผิดกฎหมายก็ต้องไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายไปเสียค่าปรับไปพบพนักงานสอบสวนส่วนที่ว่าจะไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวนยังไงเนี่ยก็ไปอธิบายเหตุผลกับพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็จะมีดุลพินิจ ว่าจะปรับตามกฎหมายเท่าไหร่ยังไงถ้ากฎหมายเขียนว่าปรับห้าร้อยก็คงต้องปรับห้าร้อยแต่ถ้ากฎหมายเขียนว่าปรับ สี่ร้อยถึง หนึ่งพัน อันเนี้ยก็ไปอำนาจพนักงานสอบสวนอาจจะปรับสี่ร้อยก็ได้ปรับถึง หนึ่งพัน ก็ได้หรือไม่เกิน หนึ่งพัน ก็ได้ไม่ถึง หนึ่งพัน ก็ได้หรือกฎหมายเขียนว่าปรับไม่เกินห้าร้อยก็อาจจะปรับหนึ่งร้อยก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราผิด ก็ต้องยอมรับความผิดแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานไปพบพนักงานสอบสวนเขานะฮะแล้วดูจากคลิปเนี่ยเห็นว่ามีมีการไปต่อว่าต่อขานตำรวจอีกอันนี้นอกจากกฎหมายจราจรแล้วอาจจะผิดกฎหมายอาญาข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานฮะเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะอัตราโทษก็จะมากขึ้นนะฮะเพราะงั้น ถ้ารู้ว่าผิดโดยเฉพาะกฎหมายจราจรเนี่ยนะฮะเป็นกฎหมายแห่งความปลอดภัยนะฮะ ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเคารพต้องใช้คำว่าเคารพเลยนะฮะกฎหมายจราจรเนี่ยเป็นกฎหมายที่เราต้องใช้ความเคารพเคารพต่อกฎหมายจราจรเพราะงั้นถ้ารู้ว่าผิดต้องปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อเสียค่าปรับซะ ส่วนจะมากจะน้อยเนี่ยก็ไปอธิบายเหตุผลให้พนักงานสอบสวนท่านฟังถ้าพนักงานสอบสวนท่านมีดุลพินิจเห็นว่าอืมเราก็ไม่ได้เจตนาไม่ได้อาจจะผิดพลาดพลั้งเผลอไปหรือว่าไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยค่าปรับก็อาจจะลดได้นะฮะและอย่างหนึ่งอย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าที่ จราจรเขานะตัวตำรวจจราจรเนี่ยเดี๋ยวจะโดนข้อหา ดูหมิ่นเจ้าพนักงานอีกนะฮะเพราะงั้นฝากไว้นะครับ กฎจราจรเป็นกฎของความปลอดภัยทุกคนต้องให้ความเคารพปฏิบัติตามกฎจราจรและยิ่งกฎจราจรตอนนี้ออกใหม่ล่าสุดเมื่อวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมานี้นะครับโทษปรับหนักขึ้นนะครับเพราะงั้นต้องเคารพกฎจราจรนะครับทุกคนจะได้ปลอดภัยครับ
News24 ดิราชทิพย์ศรีรายงาน